เราได้หมูมานะคะ เป็น pork shoulder นะคะ เป็น เป็นเนื้อติด ตรงคอตรงสันหลังนะคะ เราจะมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราจะเอาไปบดนะคะ เพราะว่าถ้าเราบดเองเนี่ย หมูเราได้ทำความสะอาดนะคะ ถ้าเราซื้อที่ตลาด เราก็ใช้เกลือนะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถูด้วยเกลือนะคะ
ชอบกดไลค์กดติดตามนะคะ
แล้วเราจะเอาไปหั่นนะคะ แล้วเข้าเครื่องบดค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ใส่ตะแกรงค่ะ การเอาไปบดและแยกชิ้นส่วนไว้ทำอาหารนะคะ ส่วนไว้นะคะ ตรงไหนที่ติดมันเราก็สามารถเอาไปบดได้นะคะ เราจะตัดหมูออกเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เพราะว่าข้างในนี้จะมีกระดูกนะคะ มีกระดูกอยู่แผ่นนึง พอมีมันแทรกแล้วเวลาบดหมูก็จะนิ่มค่ะ ตรงไหนที่ไม่สะอาดเราก็ตัดทิ้งนะคะ
ชอบกดไลค์กดติดตามนะคะ
เราจะค่อยๆเลาะนะคะ บางชิ้นเราสามารถเก็บไว้ย่างทานได้นะคะ เพราะว่าหมูมันติดมันนะคะ เราจะหั่นหมูให้น่ารับประทานนะคะ เราก็จะหั่นขนาดนี้นะคะ ส่วนนี้เราจะเก็บเอาไว้แกงนะคะ หรือเอาไว้ผัด ดิฉันไม่ชอบหมูที่ซื้อจากตลาด เพราะว่าเขาไม่ได้ล้างให้ก่อนบดอะค่ะ เราจะหั่นไปเรื่อยๆค่ะ เราจะบดหมูนะคะ เราจะเอาหมูใส่เครื่องบดเลยนะคะ อาจจะต้องบดสองครั้งนะคะ จะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่กล่องนะคะ เก็บไว้นะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็จะปิดนะคะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หมูนะคะ
ชอบกดไลค์กดติดตามนะคะ